สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่ กันอีกนะคะ วันนี้ครูจะมาเสนอความรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งเป็นความรู้คณิตศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดย ในวันนี้คุณครูจะมาเน้นการบวกจำนวนเต็มโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ สำหรับการบวกจำนวนเต็มโดยใช้เส้นจำนวนนั้นนะคะ หลักการ หรือขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการเขียนเส้นจำนวนก่อนนะคะ โดยที่เมื่อเขียนเส้นจำนวนเสร็จแล้วให้ระบุ นะคะ ตัวตั้งลงไปในเส้นจำนวนนั้น จากนั้นให้เขียนลูกศรแสดงการบวกนะคะ โดย ไปดูที่ตัวบวก ว่าเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบนะคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกให้เขียนลูกศรเพิ่มขึ้นไปทางขวาเท่ากับจำนวนที่ต้องการบวกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ แต่ถ้าตัวบวกเป็นจำนวนเต็มลบ ให้ลด นะคะ หรือเขียน ลูกศรไปทางซ้ายนะคะ เท่ากับจำนวนที่ ต้องการบวกก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูพูดถึงตัวตั้งกับตัวบวกนะคะ ดังนั้นเรามาทบทวนประโยคสัญลักษณ์การบวกกันก่อนนะคะ ตัวที่อยู่เป็นตัวเลขด้านหน้าเราเรียกเขาว่าตัวตั้งนะคะ อย่างเช่น ประโยคสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะสอง บวกสามนะคะสองอยู่หน้าก็จะเรียกว่าตัวตั้งนะคะ แล้วก็จะตามมาด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายบวกเราก็จะเรียกเขาว่าตัวบวก นะคะ แล้วก็จะเท่ากับผลลัพธ์ ซึ่งผลลัพธ์อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผล บวกนะคะ หรืออาจจะเรียกว่า คำตอบก็ได้นะคะ โดยประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกจำนวนเต็มนะคะ ก็จะเขียนได้แตกต่างกันอย่างน้อยสี่แบบขึ้นไปนะคะ โดยตัวแรกนะคะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก บวกกับ ตัวบวกเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะสองบวกสาม แบบที่สอง ตัวตั้งเป็นบวก ตัวบวกเป็นลบนะคะสองบวกกับลบสาม นะคะ แบบที่สามตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ แล้วตัวบวกเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็คือลบสองบวกกับสาม แบบที่สี่นะคะตัวตั้งเป็น จำนวนเต็มลบ บวกกับตัวบวกเป็นจำนวนเต็มลบนะคะเราลองมาทำความเข้าใจวิธีการหาผลลัพธ์ของประโยคสัญลักษณ์การบวกทั้งสี่รูปแบบกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง โจทย์ต้องการให้บวกสอง บวกสามนะคะ ตัวตั้งของเราคือสองนะคะขั้นตอนที่คุณครูบอกไปก็คือ หนึ่งเขียนเส้นจำนวนนะคะหลังจากเขียนเส้นจำนวนแล้วเขียน เลขที่เป็นตัวตั้งลงไปในเส้นจำนวนนั้นนะคะ ตัวตั้งของเราในข้อนี้คือเลข สองถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนเขียนเลขสองลงไปในเส้นจำนวนที่เราลากแล้วนะคะจากนั้นเขียนจำนวนที่ อยู่ถัดไปทางขวาของสองนะคะ สองแล้วไปทางขวาเพิ่มทีละหนึ่งก็จะเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆทางซ้ายก็จะลดลงไปทีละหนึ่งจากสองก็จะเป็น หนึ่งแล้วก็เป็น ศูนย์เป็น ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้น เรามาพิจารณาตัวบวกกันนะคะตัวบวกของเราเป็นเลข สามซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นเราจะต้องเพิ่มจากสองไปทาง ขวาถูกต้องค่ะอีกกี่ครั้งคะ อีกสามครั้ง มาเริ่มกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของเราคือ ตัวตั้งสองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็เพิ่มไปทางขวาอีกสามครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง นะคะคำตอบของผลบวกก็จะเป็นเลข ห้านะคะ ดังนั้น สองบวกสามก็จะได้ผลลัพธ์คือ ห้านะคะเป็นคำตอบ ของการบวกจำนวนเต็มในข้อที่หนึ่งค่ะ ไปดูข้อที่สองในตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ ข้อสอง ให้นักเรียนนำสองบวกกับลบสาม นะคะ มาดูที่ตัวตั้งกันเลยตัวตั้งของเราคือเลข สองนะคะขั้นตอนการใช้เส้นจำนวนในการบวกก็คือเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาก่อนนะคะจากนั้น นำเลขที่เป็นตัวตั้งมาลงในเส้นจำนวนนะคะ อันนี้ลงสองเป็นจุดเริ่มต้นนะคะจากนั้นเขียนจำนวนไปทางขวาเหมือนเดิมสองแล้วก็เป็นสาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆนะคะ ลดลงก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นขั้นที่สองมาพิจารณาที่ตัวบวกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบ ปรากฏว่าข้อนี้ลบสามเป็นจำนวนเต็ม ลบนะคะเราจะต้องลดลงไปทางซ้ายกี่ครั้งคะ สามครั้งนะคะ ตัวตั้งคือสองอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเรามาลดไปทางซ้ายสามครั้ง ลดหนึ่งครั้งนะคะลดสองครั้ง ลดสามครั้งนะคะ คำตอบของการบวกก็จะเป็น ลบหนึ่งนะคะดังนั้นสองบวกกับลบสามก็จะได้ผลลัพธ์คือ ลบหนึ่งเป็นคำตอบค่ะ ดูตัวอย่างที่สามกันต่อเลยนะคะ ข้อสาม ลบสองบวกกับ สาม นะคะตัวตั้งของเราคือลบสอง ขั้นที่หนึ่งเขียนเส้นจำนวนเขียนเส้นจำนวนแล้ว นำลบสองที่เป็นตัวตั้งลงไปในเส้นจำนวนนะคะเขียนลบสอง ลงไปในเส้นจำนวนนี่คือตัวตั้งนะคะจากนั้นเพิ่มไปทางขวาจากลบสองเพิ่มทางขวาทีละหนึ่งก็จะเป็น ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะคะ ลดลงมาทางซ้ายทีละหนึ่งจากลบสองก็จะเป็นลบสามลบสี่ ลบห้า ลบหกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะมาบวกกันจุดเริ่มต้นของเราคือลบสอง เมื่อพิจารณาตัวบวกแล้วตัวบวกของเราคือเลข สามซึ่งเป็นจำนวนเต็ม บวกนะคะดังนั้นเราจะต้องเพิ่มไปทางขวาอีกกี่ครั้งคะ สามครั้งนะคะก็จะเพิ่มไป หนึ่ง สองและ สามนะคะ คำตอบ ของผลบวกข้อนี้ก็คือ หนึ่งค่ะ ดังนั้นลบสอง บวกกับสามก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งเป็นคำตอบ นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่กันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่สี่ ลบสองบวกกับลบสามนะคะตัวตั้งก็เป็นลบตัวบวกก็เป็นลบนะคะเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะเขียนเส้นจำนวนที่ระบุตัวตั้งไว้ นะคะตัวตั้งของเราคือลบสองขีดเส้นจำนวนแล้วก็นำลบสองมาเขียนในเส้นจำนวน นี่คือตัวตั้งนะคะ จากนั้นเขียนจำนวนไปทางขวาเหมือนเดิมเพิ่มทีละหนึ่งลบสองก็จะเป็นลบ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนมาทางซ้ายก็จะลดลงไปทีละหนึ่งก็จะเป็นลบ สองแล้วก็เป็นลบสามลบ สี่ลบห้า ลบ หกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา มาพิจารณาตัวบวกในข้อนี้ตัวบวกคือ ลบสามเป็นจำนวนเต็ม ลบ นะคะเราก็ต้อง ลดลงไปทางซ้ายกี่ครั้งคะ สามครั้งนะคะก็จะเป็นลบสองอยู่เป็นจุดเริ่มต้น ไปทางซ้ายสามครั้ง นะคะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง คำตอบก็จะเป็น ลบ ห้านะคะดังนั้นลบสองบวกกับลบสามก็จะเป็น ลบ ห้าเป็นคำตอบค่ะ ต่อไปลองมาหา ผลลัพธ์ โดยที่ไม่ใช้เส้นจำนวนกันบ้างนะคะ สองบวกกับสามได้เท่าไหร่คะ ห้าถูกต้องค่ะ ข้อแรกสองบวกสามเหมือนการบวกจำนวนนับที่เราเรียนมาในระดับประถมเลยนะคะ ข้อที่สอง สองบวกกับลบสามได้เท่าไหร่คะ ได้ ลบหนึ่งนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สาม ลบสองบวกกับสามได้คำตอบคือ หนึ่งค่ะ สุดท้ายข้อที่สี่ลบสองบวกกับลบสามได้ ลบห้า นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันสี่แบบก็จะได้รับคำตอบมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จากที่ทำความเข้าใจผ่านสี่ตัวอย่างกันมาแล้วนะคะ เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจ ที่ เราได้เรียนรู้กันมาด้วยการลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อใดคือผลลัพธ์ของสามบวกสองนะคะตัวตั้งเราคือสามเขียนในเส้นจำนวนไว้นะคะนี่คือตัวตั้ง ต่อไปเขียนจำนวนเพิ่มขึ้นไว้ก่อนสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะแล้วลดลงไปทีละหนึ่งจากสามก็จะเป็น สอง หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปมาหาผลบวกกันนะคะสามคือตัวตั้ง บวกสอง สองเป็นจำนวนเต็มบวกเราต้องเพิ่มไปทาง ขวานะคะเพิ่มไปทางขวากี่อันคะ สองนะคะก็จะเป็นเพิ่มหนึ่งเพิ่ม สองนะคะคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น ห้านะคะ ซึ่งคำตอบนี้อยู่ในตัวเลือกข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สอง นะคะ ข้อใดคือผลลัพธ์ของลบสามบวกกับลบสอง วิธีการเหมือนเดิมนะคะ นำตัวตั้งคือลบสามมาเขียนในเส้นจำนวนจากนั้น เขียนจำนวนเพิ่มไปทางขวาทีละหนึ่งก็จะเป็นลบสอง ลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองนะคะซ้ายก็จะเป็น ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ดไปเรื่อยๆนะคะ จุดเริ่มต้นตัวตั้งของเราคือลบ สามอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวบวกของเราคือลบ สองเราต้อง เขียนลดไปทางซ้ายอีก สองครั้งถูกต้องค่ะ ดังนั้นจากเดิมอยู่ที่ลบสามก็จะไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง ไปทางซ้ายสองครั้ง คำตอบที่ได้จาก การบวกก็จะเป็น ลบห้านะคะซึ่งคำตอบลบห้าอยู่ในตัวเลือกข้อที่ ขอไข่นะคะ ไปที่ข้อสามกันต่อเลยนะคะ ข้อใดคือผลลัพธ์ของลบสามบวกกับสอง ตัวตั้งคือ ลบสามเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ลบสาม จากนั้นเขียนจำนวนที่เพิ่มขึ้นไปทีละหนึ่งก็จะเป็นลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะลดลงไปทีละหนึ่งก็จะเป็น ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ตัวตั้งของเราคือลบสามอยู่ตรงนี้ บวกด้วยสองซึ่งเป็นจำนวนเต็ม บวกนะคะเราต้อง เดินทางไปทางขวาอีกสองครั้งนะคะจากลบสามก็จะเป็น เพิ่มหนึ่งเพิ่มสองไปทางขวา คำตอบของผลบวกก็จะเป็น ลบหนึ่งนะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในข้อ งองูนะคะ ต่อไปเราไปทำข้อที่สี่กันต่อเลยค่ะ ข้อที่สี่ข้อใดคือผลลัพธ์ของสามบวกกับลบสอง ตัวตั้งคือ สามเขียนลงไปในเส้นจำนวนไว้ เพิ่มทีละหนึ่งก็จะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ลดลงไปทางซ้ายก็จะเป็นสองหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่งไปเรื่อยๆ ตัวตั้งของเราอยู่ตรงนี้คือเลข สาม ตัวบวกของเราเป็นลบสอง แสดงว่าเราจะต้องลดไปทาง ซ้ายจำนวนกี่ครั้งคะ สองครั้งนะคะเราก็มาลดไปทางซ้ายสองครั้งกันจากสามก็จะเป็น ลดหนึ่งครั้งลดสองครั้ง คำตอบของผลบวกก็จะเป็น หนึ่งนะคะคำตอบอยู่ข้อ คอควายถูกต้องค่ะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อใดคือผลลัพธ์ของห้าบวกกับลบสาม เหมือนเดิมนะคะดูที่ตัวตั้งคือห้าใส่ห้าลงไปใน เส้นจำนวน เขียนจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากห้าไปทีละหนึ่งก็จะเป็นหกเจ็ด แปดเก้าไปเรื่อยๆ เขียนจำนวนที่ลดลงไปจากห้าไปทางซ้ายทีละหนึ่งก็จะเป็นสี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นมาดูตัวตั้งของเราเป็นห้า มาดูที่ตัวบวกเป็นลบสามแสดงว่าเราจะต้อง ลดไปทางซ้ายอีกกี่ครั้งคะ สามครั้งนะคะ ดังนั้นจากเดิมคือห้าลดไปสามครั้งนะคะลดครั้งที่หนึ่ง ลดครั้งที่สองลดครั้งที่ สามคำตอบของเราก็คือ สองค่ะ ดังนั้น ผลลัพธ์หรือคำตอบของเราจึงอยู่ที่ข้อคอควายนะคะเป็นคำตอบ จากทั้งตัวอย่างและแบบฝึกหัดก็คงจะทำให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจการบวกจำนวนเต็มได้ในระดับหนึ่งนะคะ สำหรับ การบวกจำนวนเต็มตอนที่หนึ่งคุณครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในตอนต่อไปคุณครูจะมาสอนการบวกจำนวนเต็มด้วยวิธีการอื่นที่นอกเหนือจากการใช้เส้นจำนวนกันบ้างนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แบ่งปันเรียนรู้คณิตศาสตร์ไปด้วยกันกับครูตู่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆนี้ต่อให้กับเพื่อนที่เรารักนะคะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ